บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนมีนาคมในหัวข้อเรื่อง เมื่อพวกเขามองไม่เห็น และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม หนึ่งซามูเอลบทที่แปด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้านะครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่แปด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้า ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า อยู่มาเมื่อซามูเอลแก่แล้วท่านได้ตั้งพวกบุตรชายของท่านให้วินิจฉัยอิสราเอล บุตรชายหัวปีของท่านชื่อโยเอล และคนที่สองชื่ออาบียา ทั้งสองเป็นผู้วินิจฉัยในเมืองเบเออเชบา แต่บุตรชายของท่าน มิได้ดำเนินในทางของท่านได้เลี่ยงไปหากำไร เขารับสินบน และ บิดเบือนความยุติธรรมเสีย และบรรดาพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลก็พากันมาหาซามูเอลที่เมืองรามา และเรียนท่านว่า ดูเถิด ท่านชราแล้ว และบุตรของท่านมิได้ดำเนินในทางของท่าน บัดนี้ขอท่านได้กำหนดตั้งพระราชาให้วินิจฉัยพวกเราอย่างประชาชาติทั้งหลายเถิด แต่เมื่อเขาพูดว่าขอตั้งพระราชาให้วินิจฉัยเราทั้งหลาย ก็กระทำให้ซามูเอลไม่พอใจ และซามูเอลได้ทูลอธิษฐานต่อพระเจ้าและพระเจ้าทรงตอบซามูเอลว่า จงฟังเสียงประชาชนในเรื่องที่เขาทั้งหลายขอต่อเจ้าเพราะว่า เขามิได้ละทิ้งเจ้า แต่เขาทั้งหลายได้ละทิ้งเราไม่ให้เราเป็นกษัตริย์เหนือเขา ตามการกระทำทั้งสิ้นซึ่งเขาได้กระทำแก่เรา ตั้งแต่วันที่เรานำเขาออกมาจากอียิปต์จนถึงวันนี้ คือเขาได้ละทิ้งเรา และปรนนิบัติพระอื่น เขาจึงกระทำเช่นเดียวกันต่อเจ้าด้วย เหตุฉะนั้น จงฟังเสียงของเขา ขอแต่จงคอยทักท้วงเขา และสำแดงให้ทราบถึงวิธีการของกษัตริย์ ผู้ที่จะครอบครองเขาทั้งหลาย คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงแยกคนอิสราเอลไว้ให้เป็นชนชาติที่พระองค์ทรงเลือก พวกเขาต้องเชื่อฟังกฎหมายของพระองค์และไม่ปฏิบัติตามธรรมเนียมและประเพณีของชนชาติโดยรอบนะครับ สี่ร้อย ปีต่อมาประชากรของพระองค์เรียกร้องที่จะมีกษัตริย์ปกครองพวกเขา อย่างประชาชาติทั้งหลาย ซามูเอลผู้ที่รับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อในฐานะผู้วินิจฉัยผู้นำกองทัพปุโรหิต และผู้เผยพระวจนะของอิสราเอลมาเป็นเวลาสามสิบห้าปี บัดนี้ก็ชราแล้วและลูกชายของท่านไม่มีคุณสมบัติที่จะสืบทอดตำแหน่งต่อจากท่าน และเมื่อคนอิสราเอลเผชิญกับภัยคุกคามจากภายนอกพวกเขาจึงต้องการกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์เพื่อจะนำพวกเขาในการรบ การกระทำนี้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาปฏิเสธพระเจ้าในฐานะกษัตริย์ของพวกเขานะครับพวกเขาขอให้ซามูเอลวิงวอน เพื่อพวกเขา และท่านก็รับรองว่าจะวิงวอนให้ ท่านได้ตักเตือนพวกเขาให้ยังคงสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า คือเชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์ และรับใช้พระองค์ด้วยสุดใจ เพราะพวกเขาเป็นประชากรแห่งพันธสัญญาของพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับ นูเยสได้กลิ้งมาจากภูเขาตกลงสู่หุบเขาที่ทุกคนตาบอด โรคร้ายทำให้คนกลุ่มแรกที่มาอยู่ต้องสูญเสียการมองเห็น และคนในรุ่นต่อมาจึงเกิดมาตาบอดทั้งหมด พวกเขาปรับตัวกับชีวิตที่มองไม่เห็นนะครับ นูเยสพยายามอธิบายความรู้สึกของการมองเห็นได้ แต่คนเหล่านี้ก็ไม่สนใจ ในที่สุดเขาก็ได้พบเส้นทางเดินทะลุผ่านยอดเขาออกจากหมู่บ้านนั้น เขาเป็นอิสระแล้ว แต่จากจุดที่เขายืนอยู่นั้นเขาเห็นหินกำลังจะถล่มทับผู้คนตาบอดด้านล่าง เขาพยายามที่จะเตือนแต่คนเหล่านั้นก็ไม่สนใจ คุณผู้ฟังครับ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าดินแดนแห่งคนตาบอดที่เขียนโดย เอช จี Wells ทำให้นึกถึงผู้เผยพระวจนะซามูเอล ในช่วงบั้นปลายของชีวิตบุตรชายของท่านไม่ได้ดำเนินในทางของท่าน ในการรักและรับใช้พระเจ้านะครับความมืดบอดฝ่ายวิญญาณของพวกเขา สะท้อนผ่านทางพวกผู้ใหญ่แห่งอิสราเอลผู้ขอให้ซามูเอลตั้งพระราชาให้เราทั้งหลาย พวกเขาละสายตาไปจากพระเจ้าและความเชื่อในพระองค์ พระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่า เขาไม่ได้ละทิ้งเจ้าแต่เขาทั้งหลายได้ละทิ้งเรา คุณผู้ฟังครับ เป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดเมื่อคนที่เราห่วงใยปฏิเสธพระเจ้าเพราะความมืดบอดฝ่ายวิญญาณ แต่ยังมีความหวังแม้สำหรับคนเหล่านั้นที่ พระของยุคนี้ได้กระทำใจของเขาให้มืดไป เพราะฉะนั้นจงรักและอธิษฐานเผื่อพวกเขาเพราะพระองค์ผู้ทรงส่องสว่างเข้ามาในจิตใจของเรา จะทรงกระทำกิจในพวกเขาเช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ฟังครับ สำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลาลองคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่าการได้รู้ว่าพระเจ้าทรงมองเห็นคนเหล่านั้นที่มองไม่เห็นพระองค์หนุนใจคุณอย่างไร และ เพราะเหตุใดความหวังจึงยังมีให้เห็นเสมอ แม้แต่ในคนที่มืดบอดฝ่ายวิญญาณ และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อคนที่ตาบอดต่อความรักของพระองค์ และไว้วางใจมอบพวกเขา ไว้กับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณฟังท่านใดมีความประสงค์ติดต่อมายังสำนักงาน ผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ทั้งชีวิต ข้าได้มอบให้กับพระองค์โปรดทรงนำพา ข้าก้าวไป จุดหมาย ยัง ไกล ด้วยกำลังที่มี คงไปไม่ถึง แต่ทั้งชีวิตข้าได้มอบให้กับพระองค์ ไม่ขอทวงคืนจากพระองค์โปรดทรงใช้ข้าไป แม้ต้องตายก็ยอมข้าจะไม่หนี ข้าคือเมษบาลคือผู้เลี้ยงของพระเยซู ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ผู้เดียว จะทนจนวันสุดท้าย แม้ตายก็จะไม่ถอย เพราะรู้พระองค์อยู่ใน ชีวิตข้า จากวันนี้ข้ารู้ว่าต้องไป จากวันนี้ ข้าคือเมษบาล เสียงพระองค์ กำลังเรียกร้องหาตัวข้า ภาระมากมายใครจะไป อย่าหนี ทิ้งพระองค์ ไม่มีใคร ไป คงสิ้นความหวัง โอ้เมษบาล พระเจ้ากำลังเรียกร้องหา พระองค์รอคอยมานานนา น วันนั้นใกล้เข้ามา ทุกๆคนจะตาย ถ้าเราหลีกหนี ข้าคือเมษบาลคือผู้เลี้ยงของพระเยซู ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ผู้เดียว จะทนจนวันสุดท้าย แม้ตายก็จะไม่ถอย เพราะรู้พระองค์อยู่ใน ชีวิตข้า จากวันนี้ข้ารู้ว่าต้องไป จากวันนี้ ข้าคือเมษบาล